คุณทองแดงเราอยากหยอก คุณทองแดงอยากหยอก ไปกินเฟี้ยงน้ำเขาไปเบิ่งเขาพากันกินเฟี้ยงอยู่เดี๋ยวสมัยหยอกแต่เช้าเลยอากาศมัน นี่อยู่ เบิ่งแน่ทองแดง <laughs> พ่อหน่อยขี้ดื้ออีหลีน่ะ อ่ะ คุณไปกินเฟี้ยงกันไปกินเฟี้ยงกับแม่แม่ไป แล้วมันนี่ขึ้นหนาใหญ่แต่ทองแดง อยากหยอกคนซื่อๆเนี่ย อีหยังค่าเล็บเพิ่นบ่นี่เพิ่นสิเอาออกให้อะ
เอาไว้นะเอาไว้
เก่าอยู่เด้ บ่มีหยังดอก
เนี่ยมันเหยียบขี้เลย
เออมันเหยียบขี้เจ้าของ <laughs> มันของงัวสะอาดเนาะ <laughs> ย่างแล้วสะบัดตีนปับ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 อยู่นะ เบิ่งให้ดอกก็บ่มีอิหยังแหม <laughs> คนอ้วนบ่ใส่เสื้อ หมู่หนึ่งก็พากันกินเฟี้ยงอยู่นั่น มีหยังดอกมาหั่นก็เอาออกแล้ว ของงัวสะอาดเนาะอิหยังติดเล็บก็บ่ได้แหม <laughs>